เลยอะ <laughs> วันนี้ขึ้นดอยสุเทพสองรอบค่ะปวดขามากเลยอะ Big test ร่างกาย ปั่นหนัก3-4 วันติด โอ้ ล้ามากเลยอ่ะ ถึงแล้ว ถึงละครบดีละเดี๋ยวลง ล้ากว่าสองรอบครั้งก่อนเยอะมาก